วันนี้นะคะมาทานข้าวแช่ชาววังค่ะ สูตรของหม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์นะคะ เจ้าจอมในรัชกาลที่ 5 ค่ะ ฝีมือของคุณโสภิตค่ะ วันนี้มารับประทานในห้องรับแขกของบ้านคุณโสภิตค่ะ ชื่อบ้านอินทสโรนะคะ มาดูนะคะหน้าตาของข้าวแช่ชาววังค่ะ นี่ก็เป็นพริกทอดนะคะ หุ้มด้วยรุ่มค่ะ หรือว่าเป็นไข่เจียวนะคะ เครื่องเคราที่มีมาแต่โบราณนะคะ ใช้โป๊ผัดค่ะ หมูฝอยกรอบ นี่เป็นปลาผัดนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ และนี่ก็คือลูกกะปิทอดค่ะ อันนี้ทำยากมากนะคะกว่าจะได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวค่ะ ข้าวสวยนะคะ แต่ว่าใส่สีดอกอัญชันค่ะ พร้อมกับเครื่องดื่มนะคะ น้ำดื่มดอกอัญชันค่ะ
อ่า
นอกจากนี้ก็ยังมีปลาแห้งแตงโมนะคะ
ช่วยหายหน่อยได้ไหม ยืนในกล้องหน่อย
อันนี้เป็นน้ำลอยดอกมะลิค่ะ
ใช่สองคน
แล้วก็จัดมาอยู่ในถ้วยชามเบญจรงค์สวยงามแบบนี้นะคะ
กล้องไม้ ยืนไว้นั่งดิ
เซตนี้ทั้งหมดนี้นะคะ 550 บาทค่ะ
ยืนไว้
แต่ท่านใดที่อยากจะสั่งไปที่บ้านนะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ จะชุดละ 450 บาทค่ะ หากว่ามารับประทานภายในห้องรับแขกนะคะ ในบ้านของคุณโสภิตนะคะ ก็จะคิดท่านละ 550 บาทค่ะ ก็จะเสิร์ฟมาในชามเบญจรงค์สวยงามแบบนี้นะคะ
เนี่ย
ก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศข้าวแช่แสนอร่อยค่ะ ในยามร้อนอย่างนี้นะคะ คลายร้อนได้ดีนะคะ เดี๋ยวท่านใดที่สนใจเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ไว้มาทานข้าวแช่ชาววังอร่อยๆกันค่ะ
สุดท้ายจะเป็นอะไรนั้นเนี่ย